นี่ถ้าเป็นหนังข่าวนี้ต้องเป็นหนังชีวิตแล้วล่ะค่ะ
อืม เออ อ้าว ยังไงอะ
คนเราท้อได้ก็อย่าถอยนะคะ ล้มแล้วต้องลุก คนล้มอย่าข้าม แต่จะล้มล้มให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกทาง
อ้าว อ้าว
อย่าไปล้มทับของแพงค่ะ ไปดูคลิปนี้แหมพี่จะล้มทั้งทีดูซิว่าพี่ไปล้มทับอะไรอ่ะนะปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยล้มทับกล้วยด่างค่ะ
อ้าว เหรอครับ โอ๊ ย
แล้วกล้วยด่างมันหัก แล้วหักไปถามเขาว่าต้นเท่าไหร่ต้นละสองแสนตายแล
โอ้ครับ อุ๊ยตายแล้วทำไงอะเออ
้ว
ครับ
แล้วพยายามไหมจะต่ออุ้ยตายแล้วกล้วยสองแสนวับหายไปกับตากล้วยนี่ถ้าเกิดแกนมันหักมันหักแล้วหักเลยตายนะคะ
โอ้ครับ อื
เพราะว่ามันไม่สามารถจะต่อกลับมาได้ไม่เหมือนต้นไม้อย่างอื่น
มครับ โอ๊ย
หยวกกล้วยมันหักไปแล้วค่ะ เลิกลากเลยทีเดียวคลิปนี้ได้รับการแชร์จากสมาชิก Facebook นะคะ บอกว่าเนี่ยกล้วยแดงอินโดกล้วยด่าง
โอ
เตือนกันเล้ยเป็นอุทาหรณ์ซื้อมาสองแสนวางไว้แอบๆหน่อยดีไหมวางให้ปลอดภัย
ครับ เออ
เจออย่างนี้แล้วจะทำยังไงค่ะระหว่างน้องชายกับต้นกล้วย
เออครับ
บางคนก็บอกขออนุญาตขำได้ไหม
อื
บางคนบอกโอ้โหเห็นใจจังเลยสองแสนหายวับไปกับตา
มครับ
บางคนก็บอกว่าพี่ตัดกลางต้นเลยเดี๋ยวหน่อมันจะออกมาอีกเยอะ
เออ
ใจเย็นๆรอหน่อย
เออครับ
แต่กลัวว่าหน่อมันจะไม่ด่างเหมือนต้นแม่มันเอาเป็นว่าสองแสนเรียบร้อยค่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อมันจะปั๊บเขาให้ไหม
ครับ โอ๊ ยทำไมมันจังหวะดีขนาดนั้นเนี่ยนะ
แม่ แหมพี่ทำไมไม่หันทางอื่นนะไปล้มใส่พื้น
เออครับ
ล้มใส่เตาใส่หม้ออะไรยังจะดีกว่านะคะน่ะอืม
เออ ใช่ไหมเออ ครับนี่นะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง